สวัสดีค่ะ นี่เป็น Random of Love นะคะ EP ที่ 5 แล้ว เช้านี้นะคะ เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรเนาะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้จะอ่านให้ตอนสุดท้ายนะคะ น้ำสุ่มจับมาให้ โอเค อ่ะ ขอดูนิดนึงนะคะว่า เขาคนนั้นของคนที่มาเจอคลิป Random ในวันนี้ตอนนี้นะคะ ฝากมาบอกเพื่อนๆว่าอะไรยามเช้านี้ โอเค แค่นี้พอ เขาฝากมาบอกว่าอะไรคะ <laughs> เขาฝากความรักมาถึงคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอะ รักคุณนะ ใบแรกก็ตอบเลยนะคะ เขารักคุณ แล้วเขาก็รู้สึกนะคะว่าตัวเขาอะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังคงมองดู แล้วก็ยังคง เหมือนกับตัวเขายังสนใจเรื่องราวของคุณ ยังคงแบบ อยากที่จะเข้ามายื่นเหรียญให้นะคะ อาจจะเป็นการขอโทษหรือขอโอกาส ที่เขาเย็นชากับคุณนะคะ จากที่คุณเห็นเนี่ยที่เขานิ่งๆ ไม่ทำอะไรเลย ไม่สนใจ ดูเย็นชาไปนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขานะคะ อยากจะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นี้ ไม่ได้อยากจะจบความสัมพันธ์นี้นะคะ คือเขายังอยากที่จะได้รับโอกาสจากความสัมพันธ์นี้อยู่นะ คนคนนี้ค่ะ The Sun เขายังคงมีความหวังมีความสุขนะคะ ทุกครั้งที่เขามองมาที่คุณนะ ความรู้สึกแรกเนี่ย ที่เขารู้สึกก็คือความปรารถนาดีนะคะ แล้วก็ความรักความห่วงใยจากเขา ที่เขาอยากจะยื่นให้คุณนะ แต่ต้องนิ่งไปนะคะเนี่ย ด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นิดนึงเนาะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงไปนะคะ แต่ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ความรู้สึกของเขาก็ยังคง รักและคิดถึงคุณมาก The Sun เขาอยากได้รับโอกาสในความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับเข้ามา เพราะคุณยังเป็นความสุขของเขา ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณอ่ะ มันมีความสุข มันอบอุ่นหัวใจประมาณนั้นนะคะ <laughs> โอเค ขอดูข้อความหัวใจหน่อยเนาะ เขาบอกคุณว่าอะไรอีก อันนี้ใช้8ใบนะคะ แป๊บหนึ่งนะขอล้วงก่อน กี่ใบแล้วเนี่ย 1 2 3 4 5 นะคะ 6 7 8 โอเค เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณนะยังคิดถึงเขาไหม ยายบ้องนะคะ เขาบอกคุณบ้อง แล้วถ้าเกิดเขาเป็นผู้หญิงนะ เขาจะบอกคุณว่าตาบ้องนะคะ <laughs> คนอะไรเท่สุดๆนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงเท่เนาะ ขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจแต่ยังไงก็รักเสมอ หึงได้ไหมในฐานะคนที่แอบชอบ <laughs> สักวันเราคงได้พบกัน I look at you from the story ฉันดูคุณจากในสตอรี่นะคะ ข้อความสุดท้าย เธอคือทุกอย่างของฉัน You my everything <laughs> อันนี้ก็จะเป็นใบสรุปเนาะ เขาบอกนะคะว่าการรักษาที่ดีที่สุดนะ คือเสียงหัวเราะค่ะ เขาคิดถึงเสียงหัวเราะของคุณ คิดถึงความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วเขาก็บอกนะคะว่ามันเนี่ย คือการรักษาที่ดีที่สุด แล้วก็ แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เสียงหัวเราะนะคะ คือการรักษาที่ดีที่สุด มีความสนุกสนานร่วมกัน และจำไว้ว่านะคะ ความรักคือการเยียวยาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และนี่ก็จะเป็นข้อความที่เขาเนาะ ต้องการที่จะส่งมาให้คุณนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับ Random of Love EP ที่ 5 เนาะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย